คลิกตรง ไฟล์ของเราที่ถูกปิดออกมานะคะเพื่อทำการ คลายไฟล์ออกมานะคะจากนั้นเราก็คลิก next ค่ะ ต่อไปคลิกเมาส์สู่ขั้นตอนต่อไปอีกครั้งนึงนะคะ จากนั้นกดคลิกยอมรับข้อตกลงในการใช้งานของโปรแกรมนะคะ แล้วก็ระบุชื่อผู้ใช้และบริษัทนะคะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปค่ะ จากนั้นจะได้หน้าต่างที่ 7.1 นี้นะคะ เป็นการเลือกรูปภาพการติดตั้ง ในที่นี้เราเลือกองค์ประกอบที่ต้องการนะคะ
ถ่ายอยู่
ถ้าเราเลือกการติดตั้งแบบกำหนดเอง หรือ
มือปัง
คอสโต เราจะสามารถกำหนดตำแหน่งและที่ต้องการให้ติดตั้ง Open Office นะคะในเครื่องของเราได้ หลังจากนั้นเราก็จะพบกับหน้าต่างที่แสดง
มือปัง
รายชื่อโปรแกรมย่อยและส่วนประกอบต่างๆของ Open Office จะเป็นหัวข้อตามแต่ละโปรแกรมหลักนะคะ โดยให้เราเลือกติดตั้งเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะคะ คลิกเลือก Custom เพื่อกำหนด ส่วนประกอบของการติดตั้งเองนะคะ จากนั้นก็คลิก Next และให้เลือกองค์ประกอบที่ต้องการติดตั้ง จากนั้นก็คลิกเพื่อเริ่มการติดตั้งค่ะ เมื่อเราคลิกที่เครื่องหมายเป็นบวกตรงนี้นะคะ หน้าหัวหน้าข้อใดก็จะแสดงส่วนประกอบย่อยในหัวข้อนั้น ลงไป ตามตัวอย่างนี้นะคะ คลิกเมาส์เพื่อดูส่วนประกอบย่อย แล้วก็แสดงส่วนประกอบย่อยตรงนี้ค่ะ ในการติดตั้ง Open Office นะคะ เราสามารถเลือก ว่าจะติดตั้งส่วนประกอบนั้นหรือไม่ก็ได้นะคะ โดยที่คลิกปุ่ม